เป็นหน้าที่ของนายพูนนายพูนนะไปประกาศข่าววิทยุโทรทัศน์อัดแผ่นเสียง ใครได้พวงมาลัยพวงนี้จะได้แต่งงานกับคว้าหญิงให้ข้าพเจ้าไปประกาศข่าวถูกต้องและแต่เมื่อพวงมาลัยพวงนี้ไปตกที่ใครคนนั้นแต่งงานแต่เมื่อว่าพวงมาลัยพวงนี้ลอยขวัญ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 ไปตกที่ฐานซ้อทอปามแล้วครับ ก็สอทอปามแต่งงานร้อยๆแต่เมื่อว่าลอยขวัญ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 ไปตกที่ผู้ช่วยโอก็ผู้ช่วยโอแต่งงาน และแต่เมื่อว่าพวงมาลัยพวงนี้ลอยขวัญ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 ไปตกที่แม่วัวล่ะ นายพูนแต่งงานช่วย พอแม่วัวถึงให้เราแต่งงานนะพี่พนันแล้วแต่เมื่อว่าตกที่แม่ไม้เราแต่งเอง ไอ้ไรตุดกระหม่อมไม่มีอะไรไม่มีอะไร ไปประกาศข่าวพูนนะวิทยุโทรทัศน์อัดแผ่นเสียง ให้กับตำรวจเจ้าถูกต้องนะนั้นเนี่ยพระเจ้ากัแต่ว่าเนี่ยเดินตั้งในตอนนี้เออมันก็เพ่งกับข้าวก็ต้องจือยาจูบก็ต้องจือล่าพระเจ้าค่ะ ไปสิโชคดี นี่ในงานนี้เขาก็จือเขาใกล้กันข้าวหลามก็กินดี ข้าวหลามกับข้าวหลามกินดี แม่ค้าน่ารัก แม่ค้าน่ารักครับ ไม่เหมือนที่แต่บ้านผมทำไมล่ะอ๋อวันนั้นตีแล้วก็รบกับแม่ค้าใกล้เนี่ยล่ามติ่งแล้วทำไมล่ะไม่รู้ครับช่องใช่ว่าแกมาจากการดิษ มาจากการจนดิษนั่นนะครับมาจากการจนดิษตามผมพูนมาแต่นอมากับคอ มาแซ่ มาแน่ แกตามผมปนั้นแหละตึงใกล้ๆเนี่ยล่ามผมตามไปแม่ค้าเนี่ยล่ามนี่บอกเท่าดอวะ ด่าผมกินเลย ผมแกบอกเนี่ยเนี่ยล่ามนี่บอกเท่าเดย แต่จำเนียงคนการดิษปนั้น ไปในพูดไปประกาศข่าว วิทยุโทรทัศน์อัดแผ่นเสียง พวงมาลัยพวงนี้ห้ามมีการ แลกมือหรือมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนนะเดินทางโชคดีโชคดีพูดนะช่วยทีนี้เราเดินทางแล้วอ่าแถวนี้ แถวบางเปาแถวนี้ไม่ใช่เคยมาแถวกันตังแถวนี้ไม่ใช่เคยมาแล้ววิทยุโทรทัศน์บ้านผู้ใหญ่ป่าชักก็ไม่รู้อยู่ตรงไหนอ่านั่นแหละเจอเคยก็ตามเลยว่าตานี่วิทยุโทรทัศน์ไปทางไหนอันนี้เพื่อว่าเจอท่านผู้ช่วยมั้งอ่าหลายๆคนอ่าในวันนี้ขึ้นมีมาเดินทางเลยเลยเพื่อว่าเจอเคยมั้งเดินทางราราอยู่แถวนี้ อันเลยเพื่อเจอเคยมั้ง โอ้เจอบอดี้ไอ้บ่าวมานี่ก่อนไอ้บ่าวไอ้บ่าว ไอ้บ่าวมานี่ก่อนไอ้บ่าวไอ้บ่าว โอ้โรยเว้ยสงสัยน่าว่าจีนเน้นใส่หมวก หวัดดีไอ้บ่าว กูอยากอีตามว่าตานี่วิทยุไปทางไหนไอ้บ่าวกูตามว่าชื่ออะไรตานี่วิทยุไปทางไหนแว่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 ด้วย เอ็มเจอเคยไม่เจอเจอบายทีนี้เล่นกันรู้เรื่องนะ กูตามว่าตานี่วิทยุไปทางไหนแว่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 ด้วย ว่าผมมึงไปไหนฮะว่าผมไปไหนแว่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  ไอ้ไรวะ กูตามว่าพอไปไหนแว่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  แล้วแม่มึงอ๋อ อ๋อ อ๋อ อ๋อไอ้ไรวะ ว่าพอไปไหนแว่แว่ ว่าแม่อ๋อ อ๋อ อ๋อมึงบายเออครับ ครับ บายเออโอ้มาคนหนึ่งแล้วแล้วโอ้มาแต่นู้นไม่รู้มาแต่ไหนใบบ้ามานี่ก่อนใบบ้ามานี่ก่อนเมาจีลาจัดเมาจีลาจัด ขังแก่ขันขังแก่กันจะลักนกมาก็มาหมดจะลักแก็บมาก็มาหมดมันขาวัวมันขาควาย แปลงร่าง แปลงร่างแล้วก็แปลงร่าง แปลงร่างเป็นเคยอะแปลงร่างเป็นกูนี่แหละ ไอ้โกก็ไอ้โกก็ไอ้โก หวัดดีไอ้บ่าวครับหวัดดีครับ อุ้ยตามว่าตานี่วิทยุไปทางไหนโอ้แล้วต้นรู้เพื่อว่าผมชื่อบ่าวโอ้ แล้วมึงชื่อบ่าวครับชื่อบ่าวโอ้กูดมหมูดิ ดมเอออ่ะกันดมชื่อตู้ก็ดมทางต่อไอ้เด้อเอ้ยอ๋อโรยวะ เด็กแถวไหนนี่จูฮะเด็กแถวไหนกวนตองซี่ กวนตองซี่เออว่างว่างงั้นคนเยอะอีกินตับกินแต่ตับเออมากินตีนมั้งเอออ๋อโรยวะ โดนนี่ตายโองอ๋อโอเคกูไอ้ตายโองมึงอย่าทำตัวเหมือนจักรยานพันธุ์แล้วทำตัวเหมือนจักรยานนาทิพเลยแม่ว่าเพื่อนทำตัวเหมือนจักรยานเดินก็ทำตัวเหมือนปลาอ่อนใช่อะนาเชียงไง เฮ้กูเชียงกินปลามจะเล่ โอ้เจ้าแล้วเหลาไอ้เด็กนี่มาแต่ไหนเบาฮะมาแต่ไหนมาแต่แต่งานรบ มาแต่ไหนนะมาแต่งานรบ มากับใครมาคนเดียวกับน้องอ๋อ แม่มาคนเดียวกับน้องวะคุยตามว่าตานี่วิทยุไปทางไหน ก็กะ ว่าตานี่วิทยุไปทางไหนเพราะว่าไม่ใจรู้กัน ไม่รู้กันเออ รู้จักเจ้าป่าบ้างไหมรู้จัก รู้จักเออเออบอกท่านโจโต ไทยน้อยกันใช่อะว่าบนโรงนั่งเนี่ยกาเควไม่มีที่ได้ไม่มีปัญหา ไอ้เบ้าใช่ บอกผู้ช่วยโอ้กันว่าขอบคุณได้เครื่องดื่มเด็กเดียวแล้วขอบคุณกันได้ไม่มีปัญหาไอ้เบ้าใช่เรา มึงบอกผู้ช่วยกันวันนี้มาโจ้โตมาไล่คนบอกโจ้โตน้องปามกันว่าสามแปดจะช่องนัดกันไหมไม่เอากูไม่เอาไอ้นี่ ออกประกาศข่าวนี่ให้คนรู้ โอ้และตอนนี้ให้คนรู้ งบประกาศข่าวเจ้าดังให้คนรู้วิทยุโทรทัศน์อัดแผ่นเสียง หนังสือพิมพ์ทุกฉบับและรายเรียงได้ก็เพียงนำมาละ กลับมาสู่ธานี อยากดีมีจนคนพิการแต่งงานที่ดาสาว นี่กับยาวกรุงศรี นี่ติดตามนี่มาอะไรนี่ของราชบุตรีแล้วตั้งสักทีผู้นาย งบเพราะเวลามันไม่คอย งอแล้วตั้งสักทีแล้วผู้นาย ก็เพราะเวลามันไม่คอย ฟ้าหญิงศรีสุดา เสี่ยงทายพวงมาลัยเพื่อที่จะหาคู่ครอง แล้วใครล่ะครับ ที่จะได้เป็นผู้มีบุญญาบารมี ได้พวงมาลัยของฟ้าหญิง ก็จะบอกกับท่านผู้ชมไม่ได้ แล้วนิยายเรื่องบุพเพสันนิวาส จะเป็นยังไง บรรดาพ่อแม่พี่น้องครับติดตามหาความเข้าใจของนิยายต่อมานะครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน นั่งลงก่อนครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน จากนี้นำสายตาทรงเกียรติของท่านผู้ชม มาพบกับหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งเขาเรียกว่าหมู่บ้านทุ่งโพราย บ้านหลังนี้เป็นบ้านของนายมานพมานพเป็นเด็กกำพร้า พ่อแม่ก็ตายแต่เขายังเด็ก มีนายทองนายแก้วและนายโถดูแลให้เขาเติบใหญ่รุ่งรามเช้าก่อนที่จะเขาจะเดินทางเพื่อที่จะลงไปทำงาน เอ๊ะนั่งจับเขาคุยกันในเรื่องอะไรบรรดาพ่อแม่พี่น้องครับหาความเข้าใจของนิยายผิดพลาดประการใดอภัยพวกเราด้วย ให้กำลังใจต่อมาครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน งอและแจกแล้วถึงครอบครัวยากจน งอแล้วทองหน้าชนบท เออแล้วทองอาชนบท โอ้ยแยกแล้วถึงครอบครัวยากจนชนบทสาวสลดคิดขึ้นมา คิดแล้วน่าสงสาร นี่เกิดมานี่น้ำตาจงไหลปลาต้องอาปลาโดยของป่า ปีหน้านานาพัน เตียวอาปักกักวักกักขืนกายไม่ได้ได้เลี้ยงครอบครัว ปีทองหน้าจนตัวสั้น เศรษฐกิจมันย่ำแย่ไปทุกวันตัวเรานั้นตัวตาย เออแล้วไม่ไหวจนนอนนะไปพึ่งใครที่ใดหนอ เออแล้วทองอาที่ใดหนอ งั้นน่าไปพึงใครที่ได้นอกคิดถึงเรื่องแม่พ่อ นี่น้ำตาผมย่อยไหล เรียกแซบคนตอนนี้มานั่งคิดใจต้องขอบใจพี่ทั้งสาม นี่ตามที่คิดมา เออพี่ทองพี่แก้วพี่โถครับ ก็ดือต้องขอขอบพระคุณพี่ทั้งสามคนกันพี่ พี่ทั้งสามคนเปรียบเสมือนเป็นบุพการีของผมก็ว่าได้ พ่อแม่ผมตายแต่แต่ผมยังเด็ก ยังเล็ก ก็มีแต่พี่ทองพี่แก้วพี่โถนี่แหละครับ ที่ได้เลี้ยงดูให้ผมเติบใหญ่ความคิดผมคิดว่า ถ้าผมมีเงินสักก้อนหนึ่งผมจะซื้อผ้าไตร เพื่อที่จะบวชทดแทนบุญคุณ ต่อพี่ทองพี่แก้วและก็พี่โถแต่วันนี้ครับก่อนที่เราจะเดินทางลงไปเพื่อที่จะทำงานเนี่ยเรามานั่งคุยกันสักนิดหนึ่งพี่ทองพี่แก้วพี่โถครับ ก็บอกแล้วพี่ คนเราเนี่ย จะรวยจะจนเนี่ยมันไม่สำคัญ แต่สิ่งที่อยู่คู่กันนั่นก็คือคุณงามความดี แต่สมัยนี้เขาบอกแล้วมีเงินนับว่าน้องมีทองนับว่าพี่อ่าเรื่องนั้นตู้ตองเนาะ เขาบอกแล้วว่ามีเงินมีเงินนับว่าน้องมีทองนับว่าพี่ถูกต้องครับพี่อันเลยครับแต่อันเลยถ้าไม่มีเงินไม่มีทองมามูมีไม่ปันแลเออ ไอเรื่องนี้มันถูกต้องอยู่แล้วแก้ว ซึ่งตอนนี้เรามาน่าเจ้ากินคำถูกต้องครับพี่อันเลย แต่ตอนนี้ผมอยากจะบอกพี่ทั้งสามคนว่าเงินในบ้านเราไม่มีแล้วพี่ตอนนี้ เงินไม่มีเท่าไหร่แต่ตอนนี้ข้าวสารที่จะประทังชีวิตไม่มีแล้วพี่ไอ้ยะละก็ นี่แสดงว่าข้าวสารในบ้านเม็ดแล้วถูกต้องไอ้ยะ พี่อยู่ไหนไอ้แกบ้านเรา ฮะว่าพี่อยู่ไหนในของเรา ปัดเรือ นี่ข้าวสารกูซ่องโลดซื้อมาอาทิตย์ที่แล้วกินไม่ได้แก่เดือนก็แล้วเรารู้ว้าว แล้วข้าวสารซ่องโลกินเพื่อได้แก่เดือนกินที่เม็ดไม่ใช่หมดคันดีแล้วไอ้จ้อง ที่กินที่เม็ดเบลออีตายห้อง แล้วเราทำผู้เรือ เอาไรเตียเตียวมามาเต้นสั้นได้ ที่ว่าใกล้เคียงกับสั้นไอ้ได้โต๊ะที่ว่าใกล้เคียงกับสั้นสลากลางเลย พี่อยู่แบบนั้น การรู้ดีตายห้องแลกไอเดียโต๊ะมึงเข้าใจไหมระวังนะคลิปอีก ลวงคอไปแต่งตับมันกูบอกไว้ให้ ไอ้นี่กูบอกได้คำเดียวนะไม่ใช่ว่าโทรศัพท์มือถือกล้องฐานนายกระดมนะกูบอกไว้ให้ ไอ้นี่ไม่ใช่โทรศัพท์มือถือไอ้นี่ไม่ใช่วันถูกคอนะไอ้นี่เขาเรียกว่าวันแทงคอ เอาจากที่ไหม เอาจากที่ไหมกริด เอาจังสิไหม แม่กูแทงไหว้ปลาเนี่ยป้า ไอ้แทงไหว้ปลาก็ดูนี่ตายโอ้ บ้าอีตาย รบกันนี่ตายจ้องคนนี้ตั้งไอ้โต้ตั้งไอ้ตองกูลำบากอีตาย กูมันคนกลางแล้ว ไม่รู้กริดอะไรเตียวป้ามาเตียวจักอยู่เอาเฮียก็เรียกว่ากริด นี่คือกริดก้องมึงรู้จักไหมเนี่ยคือกริดก้องท่านประยุทธ์จันทร์โอชากูบอกไว้ นี่กริดก้องประยุทธ์จันทร์โอชาเออไอ้โต้เอาจักทีไหมนี่คือจิตก้องท่านนายกประยุทธ์ไอ้โต้เอาจักทีไหมกริดนายกไม่เอามึงมีกริดประยุทธ์แต่กวนมีควานก้องหญิงหลักอยู่แล้ว เอาสักทีไหมกูเชียงหัวเอาดวงซะแล้ว การบุญนี่ตายโองคนพี่ไรอยู่มันเคก้อยไอ้ต้อง เคไม่ต้องมึงเคนี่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 ปลายหางเคนี่ แต่ว่าไงปลายหางเคแต่งอกกัน ว่าเปื่อนว่าอยู่มันเค หรืออีตาย มึงอายุมันปาบน้ำ ปาบน้ำไม่โจ้มึงปาบน้ำมันเนี่ยใบมันอยู่กูเชียงหัวซะแล้ว เราจะทำยังไงดีครับพี่ทองเอาปัญญาดีว่าน้อง นี่แสดงว่าในบ้านเราไม่มีงานไม่มีไม่มีเงินแล้วไม่มีแล้วครับโอปันนี้ว่า เราเป็นศิลปินว่ากันนั้น เป็นไรนะพี่เป็นศิลปิน เป็นศิลปินครับนี่ตาเมื่อนงานปะเนไอ้แกเวอร์ถ้างานศพนี่สมัยก่อนต้องมีวงกาโล วงไรก็วงกาโล วงกาโลเออ ปัดรู้แล้ววงกาโลเอ้า วงกาโล ก็บรรเลงไงใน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 งานศพ โอ้อันเออ มึงจำได้ไหมกาโลโอ้กาโลจับกวน โปกวนเคยเป็นกาโลมาก่อน โปเออ กาโลอันจะเอาจริงๆแล้วอันมีทั้งหมดสิบสองเพลง สิบสองเพลงเออ เพลงแรกก็เรียกว่าเพลงจุดตายตามทางปัดหรือเหรอจุดตายตามทางอ๋อคือว่าจะไม่ก่อนไม่มีไขว่คว้าเลยต้องจุดจุดตายก็เรียกจุดตะเกียงมันจุดตายไปต้องเดินตามไปข้างหน้าอ่าเปิดตรงเส้นจะว่า เขาเลยเขียนว่าเป็นเพลงเพลงว่าเพื่อจุดตายตามทาง ว่าเพื่อแต่ว่าจุดตายจุดตายตามทางจุดตายตามทางเดินและน้อง โอ้อันนี้ แต่ตายนุกไอ้ร้อยอันตรงตองชุกปลุกตองซี่ ปัดเรือเราตองชุกปลุกตองซี่อ๋อปันเนี่ย ถ้าตองชุกปลุกตองซี่มันดังว่าตองชุกและไปปลุกตองซี่ยกขึ้นตักทีและแม่ตองซี่เอ้ย อาปอโกรธอาแม่โกรธต้มปลาชด ตัวแก้มจำตัวแก้มจำโอว่าดึกดึกยกขึ้นคลำยกขึ้นคลำพลัดกันคนละทีลูนี้แน่ลูนี้แน่อีแท้แท้ อีแท้ ไอ้ไรลาวดังอีแต่แต่ไอ้นั่นปีแล้ว โอ้อันนี้ วันนี้เขาเรียกกาโหลอะไรกับเรียกกาโหลครับ
มันดังเยอะ
เรียกกาโหลนี่ก็เรียกกาโหลนี่ก็เรียกกาโหล ถ้าเรา ทำวงกาโหลได้เดี๋ยวกูจัดการเอง ฮะสปอนเซอร์อ่าสปอนเซอร์เออจากตันนายกใครกูจัดการเอง นายกเออนายกเทศบาลเราเนี้ย เออกงตำบล บางเปาตรงนี้อ่าท่านนายกประดมอ่าเชื่อถวยอ่าแกมาต้านอยู่แล้ว เราฮะสปอนเซอร์ แล้วมันมีอะไรมั่งพี่เครื่องดนตรีอ๋อมีปี มี มีต้นอ่าแล้วก็ มีคองอ๋ออันเออจึงควรเป็นปีถึงไอ้มึงเป็นคองถึงไอ้โต้นเป็นเป็นต้นนะโต้นนะมึงนะเออได้ไม่มีปัญหา เอาจำนองแบบว่าง่ายๆก่อนตอนแรกปีขึ้นก่อน ขึ้นว่าเพื่อขึ้นบันเนี่ยขึ้นว่าเตเตเออตีเตเทเท เทเตเต ตึงจับจับตึงตึงจับจับตึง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 เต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  ตึงตึงจับจับตึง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 ทังตึงทังตึงตึงปลีน ตึงทังตึงทังตึงปลีน ไอ้ไรเสียงดังปลีนนั้นคองเลยจบจบกูจบไปไอ้เรื่องปลีนนั้นจบกู จบเออลองดูครับพี่เขาเรียกกาหลออันนี้กับตอนแรกพี่ขึ้นก่อนเตเตเออตีเตเทเท เทเตเต ตึงจับจับตึงตึงจับจับตึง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 เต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  ตึงตึงจับจับตึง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 ตังตึงตังตึงไอ้ทองคองแหมมึงไง ตึงตังตึงคองเรืออ๋อลืมไปปลิ้น <laughs> กูเดี๋ยวนึกเรื่องของนู้น ลืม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 เอาไหมเอาไหมเอาขึ้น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 เอาอีกทีเอาอีกทีเอาอีกทีดิกูจะเอาดิลุกดิลุกดิลุกดิเดี๋ยวพี่อยู่ปะนั้น